สวัสดีครับ นี่ครับหลังจากที่รื้อกระบะออกครับมาดูสภาพครับทีนี้ โอ้สภาพนี้ ตั้งแต่ซื้อมาครับเจ้าเดียวมือเดียวครับคันนี้ โอ้โหรถแก่วัวครับจะให้ดูครับ โอ้ เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเอา โอ้
นี่แหละคนเว้าผู้เดียวเลยก็สิพูด
คัสซี คัสซีเน่าแล้วผม ขาดเลย โอ้ จักปีแล้วว่ารถนี่วะ เราเอามาจักปีแล้วนี่ตั้งแต่อยู่น้ำเล่านี่
โอ้มันฮอดแล้วแต่เฮิงอะไร
ซูเปอร์เซียรุ่นแรกวะนี่ รุ่นใดเนี่ย อ๋อรถห้างเจ้าเดียว คนเดียว ไม่ได้เปลี่ยนมือเลยครับ อันนี้มัน ไอ้ที่เขา เสริมมาเนี่ยมันเป็นของโรงงานมาเลยบ่นี่บ่ เล็กอันนี้ฮะ บ่ โอ้ดูครับโอ้สงสัยเขาเอาไปทำ กระบะคอกวัวแล้ว เขาเชื่อมเหล็ก เขาวิ่งเส้นบนนี่ครับ แต่เขาเชื่อมเต็มเลยครับ เต็มสุดคัสซีเลย โอ้ ขยันเชื่อมมาเลยใช้เชื่อมครับ แต่มันจะงานเข้านี่ครับตอน เอามาถอดนี่เพราะว่ามันต้องได้รื้อครับ เอามาใส่กระบะดำ มันต้องได้รื้อตัวนี้ออกครับ เพราะว่าเราจะต้อง เอาเฟรมกลางมันด้วย เนี่ยมันเป็นหมุด เป็นหมุดครับ ดูครับ เฟรมมันแตกตัวนี้ข้างล่างมันเลยคัสซีมันก็เลยหักเลยครับ ดูครับดู มัน โหสภาพค่อนข้างโหดครับ ตอนแรกกะว่าจะ เอามาใส่แค่ดำครับ แต่ดูแล้ว มันไม่น่าได้ครับมันต้องทำคัสซีด้วย น่าจะซื้อเหล็กพับมาใส่คัสซีหรืออีกครับ โอ้โหตอนแรกก็ว่าจะใส่กระบะเฉยๆนี่ ไม่นานหรอกครับ แต่ดูดูครับ โอ้โหมันผุหมดแล้วครับ มันทะลุเลยนะนี่ เอาเหล็กจิ้มจิ้มจิ้มนี่ทะลุเลยนะนี่ ดูครับ ให้เบิ้งให้เบิ้ง ดูครับเป็น มันกัดครับ น้ำเยี่ยววัวครับ ดูดู เยี่ยววัวขี้วัวมันไหลลงมาใส่ครับ ดูชัด โอ้ เอาเรื่องอยู่ครับทีนี้โอ้โหดูข้างในตัวนี้ยิ่งโหดครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องร้อยยี่สิบฮะ ค่อนข้างโหดนะ อันนี้ก็ จะย่นช่วงล้อหลังครับย่นเข้ามา ระยะช่วงล้อสามเมตร กระบะมันยาวสามเมตรหกสิบ ยาวมากนะกระบะนี่ ให้ดูกองดูกอง
เซอร์เอสรถเฟอร์วะ
เป่า กองขาดพวก ตรงไหนพวก โหดใช่ปะ
มาเซอร์แต่งรถเฟอร์วะ
กองอากาศด้วยนี่
ก็มีหัดโอ้ยมันง่าย
ห้อยหนูแฮน <laughs> ป้ารถจอด เป็นปีนะ
โอ้ยสองสามปีแล้วจบ
บอจอดสองสามปีแล้ววะเนี่ย โอ้ ดีแล้วมันยังติดได้เนาะเฮ้ย ไม่มีปัญหาหรอกเครื่องเสีย แต่ระบบมันนี่แล้วโอ้เนี่ยแหละครับมันมันหนักตรงนี้ครับ มันมันรื้อเหล็กตัวนี้ออกเนี่ย เนี่ย หนักอยู่ รื้อออกแล้วก็ ซับในได้บัด โอ้ พับเหล็กมาซับซับเหล็กข้างในครับ มันก็ต้องได้รื้อออกทุกอย่างครับ เพราะว่าจะซับเหล็กเข้าไป แล้วก็ต้องมาไล่เจาะดูน็อตตามนี้ด้วยนะทีนี้ เครื่องมือเจาะก็น่าจะเป็นเครื่องมือพิเศษแล้วครับ ก็จะเป็นพวก สว่านแม่เหล็กครับ สว่านแม่เหล็กมาเจาะเลยนี่ เครื่องก็น่าจะ ได้ยกออกครับ เพราะว่าจะต้องวิ่งคัสซีไปถึงนู่น ถึงเต้าแหนบหน้าเลย อืมขาดแล้วเนี่ย ดูดิ ขาดแล้ว คัสซีนี่ถ้าเอาไป เอาไปทุกดินนี่ ผมว่าหัก <laughs> ไม่เหลือหรอก หักแน่นอน โอ้ ซูเปอร์เซียครับของแท้ครับรุ่นแรกครับ เจ้าเดียวมือเดียวเลยครับนี่ เฟืองท้ายน่าจะ ก็เปลี่ยนเป็นลอดล่องวิ่งวัวเนาะก็น่าจะเป็นเฟืองเร็วอยู่ น่าจะแปดแล้ว น่าจะไปได้อยู่ ถ้าอยากได้แรงก็เจ็ดสี่หนึ่งครับ โอ้เผาสองท่อน เผาสองท่อน เกียร์ก็เดิมๆเลยครับ เกียร์เดิมๆดูครับ นี่รถไม่เคยแกะ สวิตช์ไฟยังเหมือนเดิมเลยครับ โอ้มันไม่ช็อตเดียวซะบ้านี่ คือว่าพันไว้วะ ดูดิ ขี่แบบนี้เลยต่อแบบนี้เลย รถห้างเดิมแท้ แท้แน่นอน สภาพผมดูขี้วัว สาดมาใส่ ตอนแรก กะว่าไม่ถึงเดือนนะถ้าใส่กระบะอย่างเดียว แต่ดูแล้ว <laughs> สองเดือน เสร็จวะเนาะสองเดือน ดูช่วงล่าง โอ้ย โว้ว มัดไว้อีกเด้นี่ แน่นอนแท้ รุ่นไหนนี่ มัดคันชัก ยาวครับคันนี้ยาวครับ ทำยาวครับ กระบะเห็นว่า จะเอาฝาข้างมาลงด้วยครับ นี่มันสูงครับ น่าจะเอาลงอีกนิดนึงครับ กระบะนะ กระบะมันยาวสามเมตรหก เมตรหกสิบ อันนี้มันก็ยังอยู่อยู่ด้วยนี่ ตัวที่ ดึง ไป ล้อไหลไหมล้อไหลมันไว้ตรงนี้เนาะ โอ้เจอ โอ้ แหนบใหญ่แท้ตัวนะ ฝั่งนั้นทำไมแหนบใหญ่แท้วะ เห็นบอสตัวนี้ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยตัวนี้ เสริมใส่บ่โอ้แหนบสิบโลเอาบ่นี่ แหวกอี เห็นห้อยแหวกว่ะ โอ้โหโชคใหญ่เลยปะ โชคโชค ภายในเราดูดูไปแล้วครับดูภายนอกบาทนี้ แต่คัสซี ช่วงข้างหน้ามันยังดูดีอยู่นะ มันเป็นช่วงนี้แหละตั้งแต่เนี่ยไป เต้าแหนบหลังไปเนี่ยเพราะว่า กระบะมันค้อยมาข้างหน้าน้ำเยี่ยววัวมันก็ไหลลงมาตรงนี้ครับ อืม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันยาวๆครับ รถคันนี้ครับติดตามกันดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปกันนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตต่อคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ